รถคันนี้มันสวยมาก มันสวยจริงๆนะครับ มันน้อยแต่มากอะครับ ถ้าเรามองผิวเผินเนี่ย นึกว่าตัวสูงเหอะ เราสามารถนำออปชันตัวท็อปมาใส่ในตัวเริ่มต้นได้ เขาบอกว่าเขาต้องการตัวเตี้ย เขาต้องการเกียร์ธรรมดา แต่มันไม่สวย เขาขอออปชันบางประการที่มันอยู่ในตัวท็อปลงมาในตัวเริ่มต้นให้หน่อยนะครับ จัดให้ครับ ชุดไฟหน้าทั้งหมดเนี้ย มันอยู่ในตัวท็อปทั้งหมดนะครับ ผมยังกล้าพูดได้ว่ายังมีแค่ที่เรานะครับที่เป็นที่แรกและที่เดียวที่ทำได้ เขาต้องการคอนเซปต์ยีราฟแคระเป็นล้อกระทะขอบสิบห้าไม่สวยเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นล้อกระทะลูกค้าไม่ชอบนะครับ ไปเปลี่ยน ก็คือที่มันอยู่ในตัวท็อปเลยเรามาใส่ในตัวเริ่มต้น สวยไหมล่ะ สวัสดีครับ ผมเซลส์บอสขายรถนะครับ วันนี้ผมก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นจะมาขายนั่นคือ Mitsubishi All New Triton สี่ประตูเตี้ยนะครับ รุ่นโปร ขอให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ รับทราบไว้ด้วยนะครับ ว่าตัวเตี้ยของเรามีแค่เกียร์ธรรมดานะครับ ยังไม่มีออโต้นะ จะชอบมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับทักเข้ามาสอบถามว่ามีเกียร์ออโต้ไหมตัวเตี้ยมีเกียร์ออโต้ไหมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่มีนะคะแต่สิ่งที่ผมจะมานำเสนอวันนี้คือรถคันนี้มันสวยมาก มันสวยจริง ๆ นะครับ มันน้อยแต่มากอะครับ ถ้าเรามองผิวเผินเนี่ยนึกว่าตัวสูงเหอะ เพราะอะไร เพราะมันมีบันไดข้าง เพราะมันมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ แต่สิ่งที่ Mitsubishi บี เอ็น ที ทำได้หลาย ๆ คนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า เราสามารถนำออปชันตัวท็อปมาใส่ในตัวเริ่มต้นได้ วันนี้ผมก็ขออนุญาตแนะนำในสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยสั่งติดตั้งออปชันไปนะครับ ว่ามีออปชันอะไรบ้าง ตกแต่งตรงไหนเพิ่มเข้าไปบ้าง ขออนุญาตไม่เจาะ detail ในเรื่องของรายละเอียดออปชันภายในวัสดุเป็นยังไง ระบบการทำงานของเรือนไมล์พวงมาลัยมันเป็นยังไง เพราะจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีรายละเอียดเยอะนะครับสำหรับตัว สี่ ประตูเตี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสิ่งที่ลูกค้าท่านนี้เขาสั่งติดตั้งออปชันไปมีอะไรบ้าง และเดี๋ยวผมจะไปสรุปโปรโมชั่นท้ายคลิปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ผมขออนุญาตแนะนำรถของผมก่อนนะครับ นี่คือ Mitsubishi All New Triton สี่ ประตูเตี้ยนะครับ รุ่นโปร ราคาของเจ้าตัวจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ สีดำ สีบรอนซ์ สีเทา นะครับ แล้วก็สีขาวที่เห็นในคลิปนี้ ถ้าสีขาวราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ถ้าสีอื่นๆเนี่ยราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในส่วนขุมพลังที่เขาให้มานะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power รหัสเครื่อง สี่ เอ็น หนึ่งหก นะครับ แรงม้าสูงสุดที่เขาให้มาคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่ลูกค้าเขาสั่งติดตั้งเสริมเนี่ยในเรื่องของออปชันมันมีอะไรบ้าง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ชุดไฟหน้าทั้งหมดเนี้ย มันอยู่ในตัวท็อปทั้งหมดนะครับ มันอยู่ในรุ่น สี่ ประตูตัวสูงตัวท็อปท็อปเช่นรุ่น Prime รุ่น Ultra ไฟหน้าเซตนี้มันอยู่ในรุ่นนั้นนะครับ ราคา เก้าแสน กว่าบาทถึง หนึ่ง ล้านกว่าบาท มันอยู่ในรุ่นพวกนั้นนะครับ แต่เราเอามาใส่ในตัว เจ็ดแสน นะครับ อย่างที่ลูกค้าเขาบอกว่าเขาต้องการตัวเตี้ย เขาต้องการเกียร์ธรรมดา แต่มันไม่สวย เขาขอออปชันบางประการที่มันอยู่ในตัวท็อปลงมาในตัวเริ่มต้นให้หน่อยนะครับ จัดให้ครับ เซตไฟหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ daytime ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกมันมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้ให้ไฟ daytime กับไฟหน้ามานะครับ เราจัดให้แล้วนะครับ เท่ากับว่าเซตไฟหน้านี้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด ผมยังกล้าพูดได้ว่ายังมีแค่ที่เรานะครับ ที่เป็นที่แรกและที่เดียวที่ทำได้ ที่อื่นทำไม่ได้ครับ มีแค่ที่เราที่ทำได้นะฮะ กระจังหน้านะครับ สีดำเงานะครับ เป็นแบบ honeycomb ลูกค้าไม่ได้สั่งติดตั้งในเรื่องของโลโก้ตัวอักษรนะครับเขาเน้นเรียบๆเน้น clean clean นะฮะกระจังหน้า honeycomb นะครับก็ขนาดใหญ่รับอากาศได้ดีนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานให้กับเครื่องยนต์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับในเห็นป่ะชายกันชนด้านล่างเนี่ยเดิมๆ clean clean ไม่เอาสเกิร์ตไม่เอาอะไร เขาต้องการคอนเซปต์ยีราฟแคระนะครับยีราฟแคระคืออะไร ก็คือเหมือนเอาตัวสูงมาโหลดเตี้ยนะครับแต่อันนี้คือตัวเตี้ย แต่พื้นฐานของ Mitsubishi All New Triton ตัวเตี้ยอย่างกับตัวสูงนะครับเท่ากับว่ารถคันนี้เข้าตาลูกค้าตั้งแต่มันเดิมๆแล้วล่ะ แต่ลูกค้าต้องการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เพื่อให้มันถูกใจเขาได้มากยิ่งขึ้นนะฮะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านข้างเนี่ยลูกค้าสั่งติดออปชันอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง มันอาจไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้แบบเทอะทะใส่สเกิร์ตอะไรขนาดนั้น แต่คอนเซปต์ลูกค้าคือน้อยแต่มาก clean clean นะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับเป็นแบบเวลนะครับหกก้านนะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้สีแดงนะครับที่ครอบคาลิเปอร์นะครับจะเป็นสีแดงเหมือนกัน จะเป็นสีแดงแบบแดงเลือดหมูนะครับอันนี้สวยนะครับในส่วนของยางที่เขาให้มานะครับจะเป็นยางเลนโซ่นะครับเป็นยางไทยไม่ใช่ยางจีนนะ คุณภาพมันดีอยู่แล้วนะครับไซส์ยางที่เขาให้มาคือ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด แก้มยางหนา แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันล้นออกมาออฟเซ็ตมันล้นออกมานะครับมันทำให้รถเนี่ยมันเหมือนแบบ ยีราฟแคระอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์ของลูกค้าคือยีราฟแคระล้อแม็กนะครับเดิมทีเป็นล้อกระทะนะฮะเป็นล้อกระทะขอบสิบห้าไม่สวยเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นล้อกระทะลูกค้าไม่ชอบนะครับไปเปลี่ยน และในส่วนของระบบความปลอดภัยในเรื่องของเบรกนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับและยังมีระบบเบรกอัจฉริยะให้ ก็คือระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกระบบเสริมแรงเบรกระบบช่วยอัตโนมัติทางลาดชันนะครับระบบควบคุมเสถียรภาพตัวรถนะครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและป้องกันการลื่นไถลนะครับแล้วก็ Active Limited Slip นี่คือ เจ็ด อย่างที่ระบบเบรกอัจฉริยะเรามีให้นะฮะออปชันเนี่ยมันเพียงพอแล้วคุ้มค่ามาก ๆ แล้วนะครับ กับราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท และโปรโมชั่นที่ผมเสริมให้ รอดูคลิปให้จบนะครับ ผมจะแจ้งโปรโมชั่นไว้ท้ายคลิปนะฮะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ เดิมทีเป็นแบบสีโครเมียม แต่ทีนี้ครับเราสั่งครอบโครเมียมไปนะครับ ครอบให้เป็นสีดำเงานะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้อยู่แล้วนะครับ กระจกด้านข้างมีให้นะครับ ฟิล์มนะครับผมให้เป็นเซรามิก Hi-Kool นะครับ ด้านหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะครับ เลือกขนาดได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อันนี้เลือกได้ เคสนี้ติดเป็นด้านหน้า สี่สิบ และรอบคัน หกสิบ นะครับ มือเปิดนะครับ ที่ข้อมือเปิด เดิมทีเป็นสีโครเมียม อันนี้สั่งติดให้เป็นสีดำเงาไป และสวยด้วยนะ detail มันสวยมากนะครับ เนี่ย มีการเว้านะครับ มีโลโก้ไททันสีแดงตรงนี้ให้นะฮะ แล้วก็มีกันรอยมือเปิดตรงนี้ให้นะครับ มีโลโก้ไททันตรงนี้เหมือนกัน อันนี้สวย กาบด้านข้างตรงนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับ จากโรงงาน Mitsubishi Motor แต่สิ่งที่ Mitsubishi Motor เขาไม่ได้ให้มาคือบันไดด้านข้างนะครับสำหรับตัวเตี้ยไม่มีนะ อันนี้เราเอาบันไดด้านข้างที่อยู่ในรุ่นของตัวสูงมาติดในตัวเตี้ย เหยียบได้นะ แข็งแรงมากนะครับ ก็คือที่มันอยู่ในตัวท็อปเลยเรามาใส่ในตัวเริ่มต้น สวยไหมล่ะ สวยนะไม่ใส่สเกิร์ตครับแต่ใส่เป็นบันไดด้านข้างแทนเออเอาสิด้านหลังเดิมๆมันสวยอยู่แล้วเนาะอย่างที่บอกว่าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วไม่ต้องไปใส่สเกิร์ตด้านหลังอะไรแล้วมันสวยนะครับเดิมทีมันให้มามันสวยแล้วแต่เราต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นถามว่าเคสนี้ปรับเปลี่ยนอะไรอ่ะไม่ได้ปรับเปลี่ยนแต่เขาทำอะไรมาล่ะให้มันรับกับด้านหลัง บันไดข้างล้อแม็กยางที่ล้นออกมาแล้วพอมองมาด้านหลังเนี่ยมันลงตัวนะครับด้านบนนะครับสปอยเลอร์อันนี้มีให้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตัวเตี้ยนะครับสีเดียวกับตัวรถ มือเปิดด้านหลังนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับพร้อมกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับอันนี้มีให้กันชนด้านท้ายครับเดิมทีตัวเตี้ยมีให้อยู่แล้วแล้วก็ยางอะไหล่นะครับยังให้อยู่นะแต่ยางอะไหล่ไม่ได้ให้เป็นแม็กแบบด้านข้างนะครับจะให้เป็นล้อกระทะนะครับแล้วก็ไซส์ยาง Bridgestone เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ให้เป็นแบบ ยางเลนโซ่ล้อแม็กขอบสิบแปดแบบนั้นจะเป็นล้อกระทะขอบสิบห้าเฉยๆนะครับกระบะ liner เราแถมให้นะฮะ กระบะ liner ผมแถมให้นะครับอ่า ไฟหลังผมก็เปลี่ยนให้ได้ไฟหน้าผมก็เปลี่ยนให้ได้เอาของตัวท็อปมาใส่ในตัวเริ่มต้นผมทำให้ได้หมดแต่ผมอยากจะชี้แจงนะครับกับลูกค้าที่กังวลว่า แล้วถ้าสมมุติออกรถจากต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆอ่ะซึ่งผมอยู่มิตซูบิชิจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับถนนบางนาตราดกมสี่สิบสามขาเข้ากรุงเทพนะครับอยู่เขตบางวัวนะครับ ลูกค้าหลายๆท่านที่มีคำถามว่าแล้วถ้าพี่ออกรถไกลๆอ่ะ ถ้าระบบไฟพวกนี้อ่ะพี่ไปขับชนแล้วไฟมันแตกอะไรขึ้นมาเป็นอะไรแล้วจะทำยังไงมันเคลมได้หรอมันเคลมได้ครับมันไม่มีผลต่อซอฟต์แวร์แน่นอนนะครับเรามีการทดสอบแล้วนะครับสะเทือนแค่ไหนซอฟต์แวร์ไม่มีผลนะครับ ให้ศูนย์บริการใกล้บ้านน่ะที่ไปทำเรื่องเคลมประกันน่ะสั่งไฟตัวท็อปเข้ามาติดได้เลยนะครับแค่นี้เองเอามาใส่ กับปลั๊กเดิมที่มันมีให้เพราะเรามีการจูนซอฟต์แวร์ไว้แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสนะครับอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ไม่ต้องกังวลอันนี้เราทำมานานมากๆแล้วเราติดไปให้กับลูกค้าหลายคันมากแล้วครับไม่ต้องกังวลนะฮะเดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นด้านหน้ากันดีกว่าว่าไปดูซิว่าออปชั่นเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับผมก็จะมาสรุปโปรโมชั่นให้ฟังนะครับโปรโมชั่นคันนี้นะครับลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถ สี่หมื่น บาทและได้ตามคลิปนี้เลยนะครับได้เซ็ตไฟหน้าเนี่ยที่อยู่ในตัวท็อปนะครับได้ที่ครอบกระจกได้กันสาดได้ฟิล์มได้บันไดด้านข้างด้วยแล้วก็ล้อแม็กนะครับเลือกลายได้เลือกไซส์ยางได้นะครับเลือกสีที่ครอบคาลิเปอร์ได้คันนี้ไม่ได้มีการโหลดหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับใส่ล้อแม็กให้มันมีขนาดใหญ่ไซส์ยางขนาดใหญ่เพื่อให้มันรับกับความสูงของรถเดิมๆที่มันมีอยู่แล้วนะครับแค่นี้ก็เหมือนยีราฟแคระแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าเรียบๆแต่มากโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับมิตซูจะได้ส่วนลดเพิ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับข้าราชการนะครับผู้ผลิตชิ้นส่วน บุคลากรที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับจะได้ส่วนลดเพิ่มด้วยเช่นกันนะครับหากใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนจากกันไปวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกันวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ